พระพิรุณเริ่มแผลงฤทธิ์พายุพุ่งลงอ่าวตังเกี๋ยวันนี้ พนังกั้นน้ำแตกน้ำทะลักร้อยเอ็ด วันนี้ฝนแรง 40 จังหวัด ด้านกอนช ประกาศเตือนฝนมาอีกรอบ 24-31 กรกฎาคมนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันอังคารที่ 23 กรกฎาคมในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่ เสี่ยงที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก พื้นที่เสี่ยงฝน แนวโน้มฝน ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา จะเป็นเช่นไรกันบ้าง ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน เราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของเมื่อวานนี้ 22 กรกฎาคม 2567 ได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวที่บุรีรัมย์เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งนะครับ เหตุเกิดเมื่อเวลา 14:54 นาที 22 กรกฎาคม 2567 แต่โชคดีเหตุการณ์ในครั้งนี้ ไม่ได้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินแต่อย่างใด ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา นอกจากนั้นแล้วนะครับ บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ก็ยังเกิดเหตุในด้านของน้ำที่ไหลลงมาสะสมและสมทบ บริเวณพื้นที่ลำน้ำเสียวใหญ่ ได้เอ่อล้นตลิ่ง น้ำไหลแรง และซ้อผนังกั้นน้ำขาด ไหลเข้าท่วมนาข้าวอ่วม บริเวณพื้นที่บ้านน้ำอ้อม อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด เตือนเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำ ลำน้ำเสียวใหญ่ ได้เอ่อล้นตลิ่ง และไหลแรง ซ้อถนนพังขาด ท่วมไร่นาหนัก ที่บริเวณพื้นที่บ้านน้ำอ้อม อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด หลังจากเกิดเหตุการณ์ลำน้ำเสียวใหญ่ เอ่อล้นตลิ่ง น้ำไหลแรง จนทำให้ผนังกั้นน้ำแตก และน้ำไหลท่วมไร่นาของชาวบ้านอย่างหนัก ที่บริเวณพื้นที่บ้านน้ำอ้อม อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ขอให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว เตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้น และเพิ่มเติมโดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ลุ่มน้ำต่ำและพื้นที่เสี่ยงต่อน้ำท่วม ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสาร ติดตามสถานการณ์น้ำและประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างใกล้ชิด และต่อเนื่อง รวมถึงจัดเตรียมข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น วางแผนการอพยพไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย รวมถึงขนย้ายทรัพย์สิน สิ่งของมีค่ารวมถึงสัตว์เลี้ยง ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า เพื่อป้องกันกระแสไฟฟ้าลัดวงจร และทำให้เกิดไฟช็อตในขณะน้ำท่วมได้นะครับ ซึ่งนอกจากนั้นแล้ว ในด้านของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ยังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน ในเรื่องของการเฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูงในช่วงวันที่ 23 จนถึง 27 กรกฎาคม เนื่องจากอิทธิพลของน้ำทะเลหนุนสูง และคาดว่าจะมีฝนตกหนักในพื้นที่ทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น และอาจส่งผลกระทบต่อพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณแม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำท่าจีน และแม่น้ำบางประกง เสี่ยงน้ำท่วมบริเวณชุมชนนอกเขตแนวคันกั้นน้ำและแนวเขื่อนชั่วคราว บริเวณพื้นที่ที่ไม่มีแนวป้องกันน้ำถาวร แนวฟันหลอ ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม นนทบุรี สมุทรปราการ และกรุงเทพมหานครปริมณฑล ดังนั้นต้องเฝ้าระวังในด้านของน้ำทะเลหนุนสูง นอกจากน้ำทะเลหนุนสูงแล้วนะครับในด้านของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติยังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก เนื่องจากพบร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ ประเทศเมียนมา สปป.ลาว รวมถึงเวียดนามทางตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณทางตอนใต้ของประเทศจีน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงภาคใต้ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ในพื้นที่ภาคตะวันออก และด้านตะวันตกของภาคเหนือและภาคตะวันตก ในด้านของสทนช.จึงได้ประกาศแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวัง ทั้งทางด้านของธรณีพิบัติภัย ของกรมทรัพยากรธรณี พื้นที่เสี่ยงดินถล่มในพื้นที่ต้นน้ำ รวมถึงการวิเคราะห์สถานการณ์น้ำ จากกรมอุตุนิยมวิทยา และสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชน พื้นที่คาดการเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากรวมถึงดินโคลนถล่มนะครับ ยอดแจ้งเตือนเฝ้าระวัง บริเวณพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก 24-31 กรกฎาคม ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงราย อำเภอเมืองเชียงราย แม่สาย แม่จัน และพาน เชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ อมก๋อย สันป่าตอง และดอยเต่า แม่ฮ่องสอน อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ปางมะผ้า ปาย ขุนยวม แม่ลาน้อย แม่เสลียง และสบเมย ตาก อำเภอเมืองตาก ท่าสองยาง แม่ระมาด แม่สอด พบพระและอุ้มผาง สุโขทัย อำเภอศรีสัชนาลัย ทุ่งเสลี่ยม และศรีสำโรง พะเยา อำเภอเมืองพะเยา ปง เชียงคำ และเชียงม่วน น่าน อำเภอเมืองน่าน เฉลิมพระเกียรติ ทุ่งช้าง เชียงกลาง สองแคว ปัว และท่าวังผา แพร่ อำเภอเมืองแพร่ เด่นชัย ลอง และวังชิ้น อุตรดิตถ์ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ลับแล พิชัย ทองแสนขัน และท่าปลา พิษณุโลก อำเภอชาติตระการ นครไทย วังทอง และเนินมะปราง เพชรบูรณ์ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ หล่มเก่า และหล่มสัก ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฝ้าระวัง บริเวณจังหวัดเลย อำเภอนาแห้ว เชียงคาน ด่านซ้ายและปากชม หนองคาย อำเภอเมืองหนองคาย ศรีเชียงใหม่และพลพิสัย บึงกาฬ อำเภอบุงคล้า โซ่พิสัย เซกา และบึงโขงหลง อุดรธานี อำเภอนายูง และน้ำโสม สกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร และอากาศอำนวย นครพนม อำเภอเมืองนครพนม ศรีสงครามและธาตุพนม อุบลราชธานี อำเภอน้ำยืน และศรีเมืองใหม่ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฝ้าระวัง บริเวณจังหวัดนครนายก อำเภอเมืองนครนายกและบ้านนา ปราจีนบุรี อำเภอเมืองปราจีนบุรี ประจันตคามและนาดี สระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว วัฒนานคร โคกสูงและอรัญประเทศ ชลบุรี อำเภอเมืองชลบุรีและศรีราชา ระยอง อำเภอเมืองระยอง ปลวกแดง นิคมพัฒนาและแกลง จันทบุรี อำเภอเมืองจันทบุรี เขาคิชฌกูฏ มะขาม ขลุงและแหลมสิงห์ ตราด อำเภอเมืองตราด บ่อไร่ เขาสมิง แหลมงอบ คลองใหญ่ เกาะช้างและเกาะกูด ส่วนภาคตะวันตก บริเวณพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอเมืองกาญจนบุรี สังขละบุรีและทองผาภูมิ ศรีสวัสดิ์ ไทรโยค และด่านมะขามเตี้ย ราชบุรี อำเภอสวนผึ้งและบ้านคา เพชรบุรี อำเภอแก่งกระจานและหนองหญ้าปล้อง ประจวบคีรีขันธ์ อำเภอหัวหิน ปราณบุรีและบางสะพาน ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ เน้นย้ำเฝ้าระวัง บริเวณพื้นที่ระนอง อำเภอเมืองระนอง กระบุรี ละอุ่น กะเปอร์และสุขสำราญ พังงา อำเภอเมืองพังงา กุระบุรี ตะกั่วป่า กะปง ท้ายเหมือง ภูเก็ต อำเภอเมืองภูเก็ต กะทู้และถลาง ตรัง อำเภอเมืองตรัง ปะเหลียน นาโยง กันตัง ห้วยยอด หาดสำราญ รัษฎาและวังวิเศษ สตูล อำเภอเมืองสตูล ควนโดน ควนกาหลง ทุ่งหว้าและมะนัง ขอให้จับตาเฝ้าระวังในด้านของปริมาณน้ำจากฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ ขอบคุณที่มาจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ต่อไปจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน 23 กรกฎาคมจะเริ่มจาก 15 นาฬิกา กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่บ้านใหม่ 9.6 พิษณุโลก 7.3 เนินมะปราง 14.7 พิจิตร 10.3 เพชรบูรณ์ 8 ชนแดน 10.5 ตะพานหิน 10.1 หนองบัว 8.1 หนองไผ่ 9.3 วิเชียรบุรี 13.5 ไพศาลี 6.7 บ้านเนินมะขามป้อม 9.6 บ้านตะขอ 4.9 บ้านลำนาลาย 6.5 สระบุรี 10.4 นครนายก 9.7 พระนครศรีอยุธยา 6.5 สามโคก 8 ปากเกร็ด 12.1 กรุงเทพมหานคร 6.7 พนมสารคาม 6.9 ปราจีนบุรี 7.1 บ้านหนองไฮ 7.6 ศรีสงคราม 7.4 บ้านนาดี 9.3 และท่าแขก 8.2 18 นาฬิกาเรียวเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ พรเจริญ 8.7 และบ้านดอนดู 6.2 ต่อไปนี้จะพาไปดูด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ 23-24 กรกฎาคม 2567 ภาคเหนือ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน ตาก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 บริเวณอุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสาคร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ตกบางเขตบางพื้นที่ ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรีและตราด พยากรณ์อากาศภาคใต้ ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากบริเวณพื้นที่ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา และภูเก็ต นอกจากนั้นแล้ว ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา จึงได้ออกมาแจ้งเตือนในเรื่องของพายุโซนร้อนพระพิรุณ ในด้านของพายุโซนร้อนพระพิรุณ ล่าสุดได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณพื้นที่เกาะไหหลำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และในขณะนี้อยู่บริเวณพื้นที่อ่าวตังเกีย ซึ่งพายุลูกนี้มีแนวโน้มเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศจีนทางตอนใต้ในวันนี้ ด้วยความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 93 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่อนไปทางเหนือด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศจีนทางตอนใต้ ในวันนี้ 23 กรกฎาคม 2567 พายุลูกนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย ขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว ตรวจสอบเส้นทางก่อนออกเดินทางในช่วงวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วยนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม ลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ